สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Saint Seiya นะครับเรามาดูในโหมดของ VS Mode กันดูนะครับ
行くぜ。
ตัวละครเรายังได้ไม่ครบนะครับ ต้อง เก็บเงินนะครับเพื่อไปซื้อนะฮะ เรามาเจอนะครับ ต่อสู้กันระหว่างเบกัสเซย่ากับฟินิกซ์อิคินะฮะ ลุย
決着をつける時が。
昔のようにはいかんぞ。ラウンドワン、ファイト。
มาแล้ว ปะทะกันเลยครับระหว่างเปกัสเซย่าฟินิกอิคิ เปกัสริวเซเคน โอ้โอ้โห อือหือ นี่เอาเลย ริวเซเคนโดนเลยครับ เบ่งพลังคอสโมอีกที โดน มาครับ อือหือ เอาสิต่อแตกไหมเอา เอาสิโดนอีกที เอาเลย
ケーオー。
ชนะแล้วนะครับ
ラウンド
ตายที่หนึ่ง
ツー。
ตายที่สองครับ นี่เอาสิขึ้นมา ก็โดนนะฮะ นี่ ไม่โดน โอ้โห โดนบ้างนะครับ เสียยาโดนละ อือหือ ลุกขึ้นมาเสียยา เอาเอาไปแล้ว อืม ลบโอ้โหโดนกันนะ นี่โอ้โห ยิงไม่โดนนะ อือเอาเลย เอาไปเลย โดนแล้ว ทำให้ตายโดนไม่โดนนะครับโอ้โห เอาสิเอาสิเอาสิโอ้โห ฝีคิดนะครับ โอ้โห เอาเลยนี่หมัดเดียวครับ
ウィナー。
ไปละ
俺のコスモの方が少し上だったようだな。
นี่ไงพระคอสโมของเรา แกร่งกว่าได้ไงล่ะ
まあまあだな。
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ